ครับสวัสดีครับผมวินัย บ้านสวนครับ วันนี้ก็มาขายน้ำอ้อยอยู่ตลาดนัดนะครับ นี่ครับ ซึ่งคั้นอ้อยเพิ่งระวังครับผึ้งมันหลายครับ มีผึ้งครับแล้วก็มีตอ โอ้น้ำอ้อยก็สีงามๆครับ ผู้ซื้อน้ำอ้อยก็มีแต่ผู้ที่สวยครับผู้ที่เพิ่นกับสีน้ำอ้อยแหละครับพวกเรา พรีเซนเตอร์ให้ครับ สีหวานขนาดเลยครับ บัดได้แท้คนสวยกินแต่น้ำสวยๆเนาะ น้ำอ้อยย่องสีน้ำอ้อยอย่าฟังนี่ <laughs> แม่น เพิ่งบ่ระวังเลยครับ การรีดน้ำอ้อยนี่ระวังเลยครับ บ่ได้ระวังมือเลยครับบ่ระวังมือสิเข้าเครื่องนะครับ ระวังมิ่มครับมิ่มกับตอครับนี่มาแล้วครับนี่ นี่นะ นี่ตอครับ เรื่องคั้นน้ำอ้อยไปถึงระวังตอ นี่เป็นเครื่องรุ่น F5 Pro พัด18ลูกปืนนะครับ เครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดนี่แหละครับ ขายกันสดๆนี่แหละครับโอ้เพราะว่าเขาเห็นน้ำอ้อยสดนะครับ ขายกันที่ตลาดนัดนะครับตลาดบ้านเขื่อน จะมีอยู่3มื้อนะครับ มีอยู่วันจันทร์ วันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับ ตลาดบ้านเขื่อนนี่มีอยู่3มื้อนะครับ คือวิวรอบด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะมีสินค้านี่มีมันก็ว่าเป็นแทบทุกอย่างแหละครับอยู่ตลาดบ้านเขื่อนนี่ครับ นั่น จะมีพวกผมสู้มึงนะครับมีมาทุกอย่างแหละครับ พวกเนื้ออยู่เนื้อกินแม่ค้าแม่ขายเต็มเลยนะครับ คนย่างก็หลายนะครับ คนเดินก็หลายเพิ่นมาแนวกับนัดเนาะครับนัดบ้านเขื่อนนี่มีมาแตะโดนแล้วนะครับ มีมาแตะโดนแล้วพวกเนื้อพวกหมูพวกปลานี่มีหมดทุกรูปแบบแล้วครับ ไส้กรอกของอยู่ของกินนะครับก็ ว่างๆกับมาได้ครับข้างนั้นด้านข้างนี่ก็มีเคียงหมู เคียงเนื้อนะครับ มีซุปเป็นต้นครับ ปลากันสดๆเลยนะครับหมูครับขาแล้วก็เอามานี่ครับ ไก่ไปนู้นนี่ก็เป็นเคียงเงี้ยนะครับเคียงเงี้ยเพิ่นก็ มาใหม่ๆกันแล้วครับ ผู้ซื้อผู้ขายก็ย่างหลายแล้วครับ ตลาดนัดบ้านเขื่อนนะครับเด้อ มีอยู่อาทิตย์หนึ่งมีอยู่ 3 มื้อนะครับ มีวันจันทร์ วันพฤหัส แล้วก็วันศุกร์นะครับ โอ้ย วันเสาร์ไหมล่ะ วันเสาร์ครับ แต่ว่าจะเปิดขึ้นมาอีกวันพุธนะครับ วันพุธก็จะเปิดอีกมื้อหนึ่งเป็นมื้อที่ 4 นะครับ อยู่บ้านเขื่อนนะครับ กายทางมานำเลยนะครับ คือมาถนนเส้นหลักนะครับ เส้นโกสุมเชียงยืนนะครับ ตลาดนัดบ้านเขื่อนก็อยู่หน้า ธ.ก.ส. นี่แหละครับ ด้านหลังก็จะเป็นศรีสวัสดิ์นะครับ ตรงข้ามตลาดนัดจะเป็นเซเว่นนะครับ เซเว่น เซเว่นอีเลฟเว่นนี่ครับ อยู่บ้านเขื่อนนะครับ แล้วก็ ธ.ก.ส. แล้วก็เป็นพวกศูนย์รวมสินค้าแล้วครับ อยู่หม่องนี้ครับ อยู่ตลาดนัดบ้านเขื่อนนี่นะครับเด้อ สนใจก็แวะมาหาซื้อสินค้าตลาดนัด เดี๋ยวมีอยู่ 4 มื้อแล้วครับ แล้วพ่อค้าผมนี่ก็ขายน้ำอ้อยแล้วครับ น้ำอ้อยสดวินัยบ้านสวนนะครับ น้ำอ้อยสด เบิ่งสีน้ำอ้อยผมนะครับ สีเหลือง เหลืองดอกคูณเลยแหละครับ นั่นแหละครับ เอาวางลงเลยครับ วางลงเลยนะครับ แม่นครับ เบิ่งนะแม่ค้าเพิ่นยิ้มไปเบิ่งครับ สีเหลืองดอกคูณเลยครับ หวานหอมชื่นใจนะครับ ของวินัยบ้านสวนนะครับ น้ำอ้อยสดครับ ขายอยู่นี่ประจำแหละครับ ผู้ใดขันมานี่ ขันมาตลาดบ้านเขื่อนนะครับ ถ้าบ่เห็นอยู่บ้านเขื่อน ผมสิลงอยู่สองตลาดนะครับ ของผมสิลงอยู่สองตลาด ผมสิลงอยู่บ้านยางน้อย บ้านเขื่อน แล้วก็บ้านหนองซ้อนนะครับ อันนี้เป็นมันก็มีต่อนะครับ ต่อก็มี โอ้ นี่ครับลูกค้า โอ้ สีสวยขึ้นน้ำอ้อยแต่ผ้ากันเปื้อนไหม สีงามเนาะ โอ้ย คนซื้อก็สวย
คนงามมากใส่คนก็จะตาย
เนาะ บ่ตายดอกยาย นี่ครับ ลูกค้าผมกันนี่ครับ
ตายตาย
น้ำอ้อยสดนะครับ วินัยบ้านสวนน้ำอ้อยสดนะครับ อันนี้ก็ลูกไผ่ผมนะครับ เสื้อสีชมพูนี่ โอ้ย คือสวยแต่ว่า <laughs> จองไว้เด้อ จองไว้เด้อ เสื้อสีชมพูแหม <laughs> เอา น้ำอ้อยมันหวานชื่นใจครับมื้อนี้ครับ สั่งว่าเนาะสู มาเด้อครับเด้อ มีอยู่ 4 มื้อนะครับ ตลาดบ้านเขื่อนครับ มีอยู่ 4 วัน วันจันทร์นะครับ วันจันทร์แล้วก็วันพุธ วันพฤหัส แล้วก็วันเสาร์นะครับ แต่ตลาดนัดบ้านเขื่อนเฮาสิเปิดอยู่ 4 มื้อเลยนะครับ พ่อค้าแม่ค้านี่เต็มเลยครับ เลือกซื้อสินค้าได้ตามอัธยาศัยเลยครับ นับไปตั้งแต่พริกข้าวคั่ว คั่วปลาแดกกีฬา มีหมดทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับ มาเด้อครับ ตลาดบ้านเคียนนะครับ อยู่ในบ้านสวนกระถาอยู่นี่แหละครับ ปิดเคียงไว้จักหน่อยก่อน ย่านแต่ต่อมาตอด มิมกับต่อนี่ โอ้ย ระวัง ระวังครับ มันสิมากินน้ำหวานครับ เป็น ผมมาขายนี่ก็เป็นเจ้าของเขาแล้วครับ ข้างล่างครับ เขาจะมาอยู่ในกระลังไอ้พวกน้ำเยอะลงมาเนี่ยครับ รถทั้งรถผมนี่มีแต่มิมเนี่ยครับ มีแต่ผึ้งเนี่ยครับนี่ แต่ระวังเจ้าของเอา ระวังมันตอด
ร้านไปใส่ ร้านไปใส่
มากันนะครับ ตลาดบ้านเคียนครับ เอา อยู่ในบ้านสวนกะ อยู่ในบ้านสวนน้ำอ้อยสดก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมื้อใหม่มื้อหน้า เดี๋ยวผมมีแนวบอกสู่ฟังอีกครับ มีแนวไหนที่มันอิ่มท้องแล้วครับ สิบอกสู่ฟังครับ นี่ครับ เนื้อหมูสดๆเลยครับ ฆ่ากันใหม่ๆเลยครับนี่
ไว้เบิ่งมันจะเทศดมยานะ
แอด เสี่ยแอดบ้านโนนเนาหมูสดนะครับ นี่ครับ ฝั่งซ้ายมือผมนี่ครับ ติดกันนี่ครับ โอ้ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเขียงเนื้อนะครับ ต่อกันเลยนะครับ มานี่บ่ผิดหวังครับ ยับมาจักหน่อยก็เป็นตาจ้อยขายปลานะครับ ปลาสดครับ ขายปลานิล ปลาดุกครับ คั่วให้พร้อมครับ กบก็มีเด้อครับ น้ำตาจ้อยเด้อครับ โอ้ มื้อนี้ผมบ่ได้ลงไปย่างนะครับ ผมเว้าเรื่องรถ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ เดี๋ยวผมสิลงไปบอกสู่พี่น้องฟัง โอ้ เขียงอีกด้านพุ้นผมย่างบ่ไหวครับ มันมีหลายแนวให้เลือกนะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ อยู่ในบ้านสวนกับน้ำอ้อยสดนะครับ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหลังก็สิมาบอกสู่ฟังใหม่นะครับ สวัสดีครับ